สวัสดีค่ะยายแรม Channel มาแล้วนะคะ จาก USA ค่ะมื้อนี้สิมารีวิวลอดช่องค่ะพี่น้องแล้วกินโซ่ <laughs> แต่น่าหนาวแต่น่าหนาวเห็นไหมคะ ลอดช่องนะคะ ลอดช่องเนี่ยเห็นใส่ใส่น้ำแข็งน้ำค่ะ กินโซ่นิดนึง เห็นไหมคะ ใส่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 หมวก แบบคือคือหลีกินนะคะ พี่น้องแอบกิน แอบกินเนาะค่ะแอบกิน คล้ายๆไว้แอบกิน เอา เห็นบ่คะ โอ้ยสดชื่นค่ะพี่น้อง อืม ฟังเสียงสดค่ะพี่น้อง ฟังเสียงสด อืม เห็นบ่คะ กินโซ่ค่ะกินโซ่ รีวิว รีวิวลอดช่องค่ะพี่น้อง อืม ใส่หมวกมากหลีกินค่ะพี่น้อง หลีกินญาติพี่น้องอยากนำ <laughs> รีวิวลอดช่องค่ะ รีวิวลอดช่องนะคะ เห็นบอกค่ะ อืม ขออภัยหลายๆนะคะสุดเสียงดัง อืม กินยังไงกินลอดช่องให้มันอร่อย เห็นไหมคะ โอ้ยเย็นสดชื่นขนาดค่ะพี่น้อง อืม ยันหมูเห็นใส่หมวกไว้น้ำยันหมูเห็น <laughs> อืม ทิชชู่ก็บ่ได้มากพี่น้องทิชชู่อยู่โต๊ะ มาค่ะมาค่ะเห็นบ่คะ อุ้ยพุ่นน่ะ มีกะทิมีน้ำเชื่อมค่ะพี่น้องมีน้ำแข็ง จินตนาการเบิ่งนะคะแซ่บบ่ค่ะแซ่บบ่ค่ะ จินจินตนาการเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อืม อืม แซ่บๆค่ะ อืม ใส่หมวกดีกินค่ะดีกิน ยันพี่น้องอยากนำดีกิน อืม สุดยอดค่ะสุดยอด กินตำบักหุ่งมาเผ็ดๆกินเลยจัดลอดช่องค่ะรีวิวลอดช่องนะคะ อืม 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 สุดยอดสุดยอด อืม บ่สะใจพี่น้องใส่จังสีรส ดีกินค่ะดีกิน อืม วันนี้ก็ซ้ำนี้แล้วค่ะ มารีวิวลอดช่องค่ะพี่น้องแซ่บๆจังซี่ค่ะดีกินค่ะดีกินค่ะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายแรมด้วยนะคะ จาก USA ค่ะ รีวิวลอดช่องนะคะ